อัปเดตความน่ารักนะคะของแอดมิน Facebook แอปกันดีกว่าค่ะ ทำงานได้ใจมากๆเลยนะคะ และคาดว่าค่ะจะเป็น Blink เมลิซ่าตัวยงกันเลยทีเดียว ทำงานไวกว่า YG ซะอีกนะคะ ล่าสุดค่ะพอ Lisa ค่ะเธออัพรูปภาพเซตนี้นะคะ ที่เธอไปปารีสเท่านั้นค่ะ Account Official ของ Facebook แอปใน IG นะคะ เจ้าตัวค่ะก็รีบเข้ามากดไลค์นะคะ แถมยังมีการบอกรัก Lisa ค่ะ เป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ บอกว่าฉันรักเธออีกต่างหากด้วยนะคะคุณผู้ชม โอ้ยไม่บอกก็รู้ค่ะว่าความรักมันคงจะล้นอกใช่ไหมล่ะคะนั่น สงสัยว่าแอดมิน Facebook นะคะจะโดน Lisa ตกเข้าอย่างจังแบบถอนตัวไม่ขึ้นแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าก็เห็นชอบเข้ามากดไลค์นะคะ บางทีก็เข้ามาคอมเมนต์ค่ะ ตั้งแต่ Lisa เนี่ยออกโซโล่มาแล้วนะคะก็น่ารักดีค่ะ บอกรักนะคะ เป็นภาษาฝรั่งเศสแบบนี้ ต้องบอกว่าใส่ใจมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชม แต่ในขณะเดียวกันค่ะ Blink Inter ค่ะ ก็มีการแอบแซวนะคะกับ YG ซะด้วยเหมือนกันค่ะ เพราะว่านะคะจนเขาเนี่ยประกาศนะคะให้ Lisa ค่ะเป็น brand ambassador ให้กับทางชีวัตไปแล้วนะคะ คลิปโฆษณาตัวเต็มเนี่ยก็ออกมาแล้วเป็นวันๆนะคะ แต่ว่า YG at Official ค่ะ ก็ยังคงหลับอยู่นะคะ โอ้หนอช้าตลอดเลยค่ะ YG ไม่เป็นไรนะคะ ก็ปล่อยให้ชาวโลกค่ะเขาหวีด Lisa กันจนขึ้นเทรนด์กันไปเลยแล้วกันนะคะ แต่ว่า Lisa ค่ะ เธอก็นอกจากจะมีโฆษณาของทางชีวัตแล้วเนี่ย เธอก็ยังมีนะคะเป็นโฆษณาของทาง AIS ออกมาด้วยเหมือนกันค่ะ ก็เนี่ยค่ะเป็นโปสเตอร์อันใหม่นะคะ เป็นภาพใหม่ๆของน้อง Lisa ค่ะ กับ 5G เร็วที่สุดในไทยนะคะ การันตีโดย Lisa แบล็คพิงค์ค่ะ เรียกว่ายืนหนึ่งแบบนี้แบบสวยๆกันเลยทีเดียวนะคะ ลุคนี้ของเธอก็ต้องบอกว่าโดยรวมนั้นดีมากๆค่ะ หุ่นก็เป๊ะ โพสก็เก๋นะคะ จะมีก็แต่ทรงผมนี่แหละค่ะ น่าจะถ่ายไว้ตั้งแต่หนก่อนนะคะ เพราะว่ายังคงเป็นสีดำค่ะ แล้วก็ตัดตรงเหมือนในโฆษณาตัวเดิมเลยนะคะก็แซว YG เล่นขำๆนะคะ จริงๆก็ชินแล้วล่ะค่ะ เรียกว่านะคะช้าจนชินนะคะ แล้วก็คลิปนี้ค่ะก็อยากจะมาอวยยศนะ ให้กับแอดมิน Facebook กันสักหน่อยนะคะ ทำดีมากเลยค่ะ อยู่ support น้อง Lisa มาโดยตลอดเลยนะคะคุณผู้ชมแอดก็เอาเรื่องราวน่ารักน่ารักนะมาฝากค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า